เฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในวัดมันออกทางนู้นได้นี่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะใช่ไหม
กำลังจะมาไม่รู้ขบวนอะไรครับ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนานมากนะ แต่เหมือน แต่เหมือนน่าจะมาจากทาง ทางสถานีสีคิ้วนะ
แต่เมื่อกี้มองไม่เห็น คนรอบข้าง แล้วก็ อ๋อน่าจะมาทางขวามากกว่า
เดี๋ยวผมลองดูนะ
เพราะว่ามันมันเมื่อกี้เรามองที่สถานีก็ไม่เห็นนะ
มาทางนี้ครับมาจากทางนี้น่าจะเป็นรถ อาร์ เอช เอ็น แน่นอนครับผมว่าน่าจะเป็นรถ อาร์ เอช เอ็น
ไม่ได้ยินเสียงวือวือวืออยู่นะ
เอามาทางนี้ค่ะ มาทางนี้มาทางนี้ อาร์ เอช เอ็น เป็น อาร์ เอช เอ็น เดี๋ยวค่อย เอาขออภัยครับเป็นดีเซลรางขบวนเจ็ดหนึ่งครับ
อากาศเนี่ยแต่คันเนี้ยถ้ามาเนี่ย เมื่อกี้
ไปแล้วครับ
โอ้โห มาจาก